พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านผักขะนะครับตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมเรียนเขามาในซอยของบ้าน ผักขะนะครับ ถนน น้ำเริ่มท่วมแล้วเด้อครับพี่น้องครับโอ้ยน้ำหลายแห้งพี่น้องเบิ่งเอา พุ่น พุ่นนะพี่น้อง น้ำท่วมถนนหมองนี่แล้วครับน่าสิไปบ่ได้แล้วล่ะครับพี่น้องครับเนี่ย เอาล่องลงไปเบิ่งหน่อยๆหนึงเบิ่ง โอ้ มันเลิกไปเรื่อยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับน้ำหลายแห้งนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่นพุ่น พุ่น ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ เอา จอดรถเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเครื่องมอเตอร์ไซค์สิดับนะครับ พี่น้องครับ ไปบ่ได้แล้วครับบ่กล้าไปนะครับ เดี๋ยวน้ำมันสิท่วมเลิกแห้งครับพี่น้อง เอาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ